You and I know, bitch, be on.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ไก่แจ้ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมาพบกับกอไก่ Channel อีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสาระดีๆนะครับมาฝากพี่น้องชาวไก่แจ้กันอีกแล้วนะครับผมนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลูกปลานะครับผมกับลูกกุ้งนะครับผมนะครับผมก็จะนำมาให้ไก่กินนะครับผมนะครับลูกปลากับลูกกุ้งนี้นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับไก่ตัวที่เพื่อนๆเลี้ยงไว้มากเลยนะครับผมก็จะช่วยบำรุงไก่นะครับให้ไก่สดขึ้นนะครับให้ไก่หน้าแดงขึ้นนะครับผมแต่ พวกนี้นะครับลูกปลานี้ให้กินเยอะไม่ได้นะครับผมนะครับควรจะให้กินนะครับประมาณนะครับเดือนละสองครั้งนะครับผมเดือนละสองครั้งนะครับเพราะว่าถ้ากินเยอะก็จะมีโทษเหมือนกันนะครับเพราะว่าในลูกปลาเนี่ยครับผมมันจะไม่มันจะมีพวกแบคทีเรียนะครับให้กินเยอะไม่ได้นะครับผมนะครับเดือนละสองครั้งนะครับผมย้ำเลยนะครับแต่ให้ประโยชน์ของมันก็จะทำให้ไก่สดขึ้นนะครับผมจะ เพิ่มพวกเกลือแร่นะครับให้ไก่นะครับผมให้ไก่มีแรงเยอะขึ้นนะครับเมื่อถ้าเราออกกำลังกายไก่เยอะๆนะครับนะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด subscribe นะครับช่องกอไก่ Channel ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหรือนะครับจะกด follow นะครับกลุ่มเพจ Facebook ไว้ได้นะครับผมเพจ Facebook กอไก่ Channel นะครับผมเพื่อติดตามข่าวสารต่างๆนะครับผมนะครับเกี่ยวกับไก่แจ้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมก็มาให้กินกันเลยนะครับผมนี่ครับลูกปลาที่ได้มานะครับก็จะมีลักษณะนี้นะครับผมนะครับนี่นะครับ นี่ผมก็มาแบ่งไข่ภาชนะนี้ไว้เลยนะครับผมตักความสะอาดไว้แล้วนะครับนี่นะครับผมก็ให้กินประมาณหนึ่งกรัมนะครับผมนะครับแต่ของผมก็ให้กินประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับหรือสองครั้งนะครับผมนะครับอยู่ที่เพื่อนๆจะหาวัตถุดิบได้ไหมนะครับ นี่ครับเราได้แล้วนะครับผมเราก็นำมาให้ไก่กินกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับผม นี่นะครับผมก็ใส่ไปลักษณะนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับไก่ที่ผมให้กินนะครับ นะครับไม่ต้องให้กินเยอะนะครับเดือนละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งนะครับ นี่ครับผมให้กินดูนะครับลักษณะไก่ก็จะสดนะครับผม ขนก็จะแดงนะครับผม นะครับเพราะว่าปกติของมันมันก็ ที่เราปล่อยตามธรรมชาตินะครับก็มันก็หากินแบบพวกอาหารสดๆด้วยนะครับก็เราก็ควรให้กินนะครับแต่ให้กินเยอะไม่ได้นะครับวัตถุดิบพวกนี้นะครับถ้าให้กินเยอะมันก็มีผลกระทบต่อร่างกายของไก่ด้วยเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ แต่ถ้าไม่ให้กินเลยมันก็ขาดสารอาหารไปนะครับสำหรับไก่ตัวที่เพื่อนๆรักนะครับผม นี่นะครับ นะครับตัวก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมตาตัวใหญ่มากนะครับไก่ก็ จะก้างได้นะครับนี่นะครับ ลูกกุ้งลูกปลานะครับที่ได้จากแหล่ง ท้องถิ่นนะครับของบ้านเพื่อนๆนะครับก็จะนำมาให้กินนะครับ นี่นะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับผมก็นำมาแต่งไว้ประมาณเดือนกว่านะครับ ก็ยังแห่นิดนึงนะครับแต่ก็กินอยู่นะครับนี่นะครับ นะครับใครที่มีลูกกุ้งลูกปลานะครับก็สามารถนำมาให้ไก่กินได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมผมก็ให้กินประมาณนี้เลยนะครับ นะครับลูกกุ้งก็หาไม่ยากนะครับผมตาม แหล่งตามที่มีน้ำนะครับพอมีอยู่แล้วนะครับลูกกุ้งนะครับผมเนี่ยก็ลูกปลานะครับผม เนี่ย ผมก็ให้กินประมาณนี้ครับเดือนละสองครั้งนะครับผม นะครับ นี่ตัวนี้ก็ให้กินอยู่ตลอดนะครับเดือนละหนึ่งครั้งสองครั้ง ก็จะทำให้ไข่นะครับมีแรงเยอะมากขึ้นนะครับหน้าไข่ก็จะไม่ซีดนะครับผม นะครับเพราะว่ามันก็มีสารอาหารอยู่นะครับบางตัวนะครับในพวกกุ้งสดปลาสดนะครับแต่ให้กินเยอะไม่ได้นะครับย้ำจริงๆนะครับว่าให้กินเยอะไม่ได้นะครับนะครับความเหมาะสมนะครับในการกินนะครับเดือนละสองครั้งนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาถ่ายคลิปนะครับ สาระดีๆให้เพื่อนได้รับรู้กันนะครับผมนะครับ ครับ นี่นะครับ นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับ